เอาธงด้วยเอาธงด้วยอามา
มา ทบยเขา มาลาตำแหน่งช่วง บ่าย 2 ครึ่ง
นี่ถุงแล้ว
รูปแบบจะทำติดบังเกอร์
ได้ค่ะ
ดูโน่นนี่ได้ครับ
อ๋อโอเค
อ๋องั้นวิวภูเขาได้ไหม
ได้ได้ได้แต่ว่า
คุยได้ ให้พี่เขาทำให้ใหม่
โน่น
น้ำนะคะ
นิดนึงนิดนึง
For fun. Yeah. Charge fun. Many, many.
ผมอยากขอบอกแล้วผมมาสักนิดอ่ะ
Everyone.
พี่ยาหันไปทางไหน หันทางนี้
โอเค
เห็นไหม ฟูไหมเนี่ยถ่ายรูปไหมหรือว่าฟู
สู้ๆครับ Thailand. สู้ๆครับ
อาจารย์เลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ่ายรูปนะถ่ายมา
Upper. Quick.
โอ้
Okay. Good.
พี่ไปถ่าย หนึ่งสองสาม
Real. Real. Not film. So we need some help. I want my friends Falang to help.
Yeah.
To help. Don't want money. Little donation for food, please. For food. Thank you, everyone. Thank you.
Thank you so much.
นอนแปลดิ
เขารู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ได้ช่วยใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าที่อังกฤษก็หนุนไปเที่ยวไปพัทยา แต่เขามาเห็นสถานที่จริงใช่เขารู้สึกได้รับเกียรติที่ได้มาช่วยเหลือตชด
ขอครับเช่นกันเช่นกัน
ค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
ค่ะ
Yeah, I just say they just come party and not see.
ผมร้อยอยากมาร่วมด้วย
ค่ะ
Taste grass and not taste Thailand.
โอเค
No, I have to.
สู้
สู้
ไทยแลนด์สู้ๆ
ครับ Thailand. สู้ๆ Thailand. สู้ๆ Thailand.
โอเคครับเดินเยี่ยมชมได้ตามสบายนะครับ
Oh.
See what we got. Christmas. What we got? And for back.
ไปแล้วมันมีตัวจำ
Have a look, have a look. Help yourself, have a look. Have a look.
มีหลายหัว
แบตรถยนต์
เอาไว้ประจำ berm ประจำอะไรก็ได้เนาะ
ครับ
เออ
berm แต่ละหลัง
ประจำ berm เลย นะ
I think we have nine. I took one. <laughs> We have 10.
เออชาร์จเออ
อันนั้นมันเยอะ
Christmas tree.
เยี่ยม
ดีนะดีนะ
ลองลองลองโอ้มันมีหัวท้ายอันนี้เว้ย
ครับตรงเลยไหม
อ๋อก็ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาอยากเป็นคนอังกฤษใช่ไหมครับอังกฤษนะอังกฤษเข้ามาช่วยในเรื่องของสนับสนุน support เรื่องของยุทโธปกรณ์หรือว่าความสะดวกสบายในฐานที่ฐานปฏิบัติการ ซึ่งก็มันจะทำให้ทางกำลังพลที่นี่นะครับ มีกำลังใจ มีกำลังใจในการที่จะป้องกันต่อสู้กับศัตรูอย่างอ่ะก็พูดง่ายๆที่ฝั่งนู้นที่จะเข้ามาฝ่ายตรงข้ามเข้ามา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องอาวุธเรื่องอะไร แต่เป็นเรื่องของอย่างที่ท่านทางมาจากอังกฤษเนี่ยสนับสนุนเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยซึ่งเราขาดอยู่พอดี ทั้งโซลาร์เซลล์ทั้งอาหารทั้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับปัจจัยที่ต้องใช้ในการดำรงชีวิตที่ฐานปฏิบัติการนะฮะก็ขอบคุณขอบคุณ ไม่ใช่ว่าทางเฉพาะทางที่มาจากอังกฤษท่านที่มาครั้งนี้ก็อาจจะเป็นฝากหน่วยอื่น หรือว่าสนับสนุนหน่วยอื่นองค์กรอื่นที่จะสามารถมา support มาดูแลก็เราก็ยอมรับหมด <laughs> ทุกอย่างที่เข้ามานะครับ